แบบกระแสตอบรับดีมากแล้ววันนี้เปิดม่านและชวนมา
เอ่อต้องบอกว่าวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่ที่ที่ตื่นเต้นมากแล้วก็ดีใจมากๆนะครับ เพราะว่าเอ่อ The Phantom of the Opera นะครับกำลังจะมาเปิดม่านกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่แสดงกันอีกครั้งหนึ่งที่โรงละครเมืองไทยรัชดาลัยนะครับเอ่อต้องบอกว่าจริงๆแล้วคือถ้าเผื่อใครที่ยังไม่รู้จัก The Phantom of the Opera เนี่ยเอ่อเรียกว่าเป็นละครเวที ถ้าจะเรียกว่าอันดับหนึ่งของโลกก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าคือมันมันถ้าจะให้พูดถึงว่าละครเวทีเรื่องไหนที่ popular ที่สุด เรียกได้ว่าประสบความสำเร็จมากที่สุดนะครับ เรื่องหนึ่งก็คือ น่าจะอันดับหนึ่งเลยมั้งก็คือ The Phantom of the Opera นะครับ แล้วก็ผมเองก็ดูมาโอ้โหไม่รู้เกิน ห้าสิบ ครั้งแล้วละมั้ง เพราะว่าเมื่อสัก สิบสอง ปีที่แล้ว ก็ได้นำมาเล่นที่เมืองไทยรัชดาลัยครั้งหนึ่งแล้วนะครับก็ตอนนั้นกระแสตอบรับก็ดีมากๆบัตรนี่คือโซเอาแทบจะทุกรอบนะครับ สิบสอง ปีผ่านไป
ค่ะ
เรานำกลับมาอีก กระแสตอบรับก็ท่วมท้นมากๆนะครับ เพราะว่าคือมันมันมันคลาสสิกมากๆ แล้วก็ทุกวันนี้แฟนทอมก็ยังเรียกว่าเจอ target group คนรุ่นใหม่ใหม่ๆได้ด้วยนะฮะเด็กเด็กรุ่นใหม่ที่ไม่เคยรู้จักแฟนทอมได้มาดูก็ชื่นชอบมากๆ ยังไม่นับผู้ใหญ่ที่เคยดูแล้วแล้วกลับมาดูซ้ำหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยคือมันคือมันมันมันสุดยอดจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นบทเพลงที่มันไพเราะมากๆนะครับฉาก production แสงสีเสียงตระการตามากๆนะครับแล้วเรื่องราวที่มันเรียกว่ามันอมตะมากๆนะครับแล้วก็ต้องบอกว่า production นี้ cast นี้คือสุดยอดมากๆ คือต้องบอกผมดูอย่างที่บอกว่าดูมาเกินห้าสิบครั้งเนี่ยเมื่อวันศุกร์ที่แล้วดูซ้อมทั้งหมด ผมไม่เคยน้ำตาไหลขนาดนี้กับแฟนทอม คือมันมันโอ้มันอิ่มเอมจริงๆครับ
แสดงว่าต่อให้แสดงหลายรอบแต่มันก็มีความใหม่ที่แบบดูได้อีกใช่ไหมพี่บอย
ใช่ คือต้องบอกว่า เมื่อวันศุกร์ที่ดูตอนซ้อมเนี่ยแบบเฮ้ย มันทำไมมันมี moment นี้ที่เรายังไม่เคย pick up ได้เลยจากแฟนทอมแล้วปรากฏว่าเจอแล้วมัน นี่คือเสน่ห์ของละครเวทีนะว่าอ๋อจริงๆนี่คือเสน่ห์ของละครเวทีที่ที่แต่ว่าแล้วแล้วแฟนทอมครั้งเนี้ยก็ก็ทำให้ผมเห็นตรงนี้เหมือนกันว่าแบบโอ้โหมันมัน fresh มาก
การการเพิ่มรอบ อันนี้คือตัวการันตีอย่างหนึ่งนะคะ ว่าแบบเฮ้ยคนอยากดู
ใช่ครับ ตอนแรกเราเปิดไปสามรอบเออสามสามสัปดาห์ ตอนแรกเราเปิดไว้สามสัปดาห์ แล้วก็ตอนนี้เราก็ extend เพิ่มอีกหนึ่งสัปดาห์เป็นสี่สัปดาห์นะครับ เพราะฉะนั้นก็ รีบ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 ซื้อบัตรกันนะครับรีบรีบมาดูรีบรีบซื้อบัตรมาดูกัน เพราะว่ามัน เดี๋ยวหลังจากคืนนี้ผม ผมบอกได้เลยว่าเสียงตอบรับกระแสตอบรับมันจะ ดีมากๆมันจะท่วมท้นมากๆ ผมเชื่อว่าวันนี้เนี่ย ทุกคนจะได้เห็นแล้วก็จะจะได้ว้าวไปกับแฟนทอมนะครับทั้งคนทั้งผู้ใหญ่ที่อาจจะเคยดูแล้วนะครับ แล้วก็คนรุ่นใหม่ที่ยังไม่เคยดูผมว่าผมว่าจะต้องตื่นตาตื่นใจมากๆ แล้วบอกได้เลยว่าหูเคลือบทองมากๆครับ
How how do you feel that everyone welcome?
I, I'm very proud, Boy and I are both very proud that we can bring Phantom back to Bangkok for another run. You know, the cast is amazing. We've seen them rehearsing. We saw the dress rehearsal. Very, very strong. So we're very confident that everybody is going to have a really good experience with Phantom of the Opera. And uh, we invite everybody to come and see it because it, it, it is amazing. And it's one of those shows that we see many times and it never gets old. It's always a new show.
การที่มาแสดงที่ไทยคุณภาพหรืออะไรต่างๆก็ไม่ได้ต่างจากที่เมืองนอกใช่ไหมคะพี่บอย
บอกได้เลยว่านี่คือหนึ่งในแฟนทอมที่ดีที่สุดเท่าที่เคยดูมา
อ่าไม่เสียชื่อพี่บอยอีกแล้วแหละ
ไม่เสียชื่อครับอันนี้
พี่บอยฝากหน่อยค่ะ อย่างรอบที่เหลือยังพอมีบัตร
บางคนอาจจะรีรออะไรอย่างนี้อย่าชะล่า
อ่า
ครับ
ใจ
อย่ารออย่าวางใจนะครับ เพราะว่าบัตรจะไปเร็วมากนะครับ หลังจากคืนนี้นะครับมัน มันสุดยอดจริง ๆ มันเป็นละครเวทีที่อย่างที่บอกว่า เรียกได้ว่าประสบความสำเร็จมากที่สุดในโลกละมั้งนะครับ ผมก็กล้าพูดได้อย่างนั้นครับ ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอถ่ายรูปก่อนนะคะ ถ่ายรูป แล้วสองท่านขอกล้องนี้นะคะค่ะหนึ่งหวาหวาโทษนะหนึ่งสองสาม